หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมายากลตัดตัวเคยดูไหมตัดตัวผ่าครึ่ง อ่าวันนี้วันนี้พี่ไม่ได้เอามา พี่เอาเป็นตัวจำลองมาเป็นตัวนี้ครับผม มันคือมายากลตัดแขนครับ แล้ววันนี้พี่จะขออาสาสมัคร อาสาสมัคร ชื่อน้องอะไรครับ น้องอาฟงขอเสียงปรบมือกับน้องอาฟงหน่อยเร็วโอเคครับผมน้องอาฟงยืนทางนี้ครับ น้องอาฟงกลัวไหม แน่ใจนะ โอเคครับผม น้องอาฟงครับเดี๋ยวพี่จะเปิดตรงนี้ แล้วให้ดูว่าใบมีดเนี่ย มันของจริงไหม น้องอาฟงครับ ของจริงครับผม อาฟงมายืนด้านหน้าตรงนี้ครับ อาฟงถนัดมือไหนครับ มือขวาใช่ไหมไม่เป็นไรครับทีนี้เอามือซ้ายมา เอาเข้าไปเลย อ่า โอเคครับผม ทีนี้ โรงพยาบาลที่ไหนใกล้สุดครับ โรงพยาบาลอะไรครับ โรงพยาบาลกรุงเทพ ขับอีกสามชั่วโมงครับถึงกรุงเทพอ๋อไม่ใช่ อ๋อ โอเคครับอาฟงพร้อมไหม เดี๋ยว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 ฟังเสียงอาฟงก่อนอาฟงพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค อาฟงอาฟงไม่ต้องกลัวนะ อาฟงไม่ต้องกลัวนะ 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 ไม่ต้องกลัวนะไม่ใช่มือพี่ แล้วท่านผู้ชมณที่นี้อย่าเพิ่งปรบมือและอย่าเพิ่งส่งเสียงจนกว่าผมจะทำสำเร็จเพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นับพร้อมกัน หนึ่ง โอ้ยกลัวจังเลย เอามือขวาชูขึ้นมาเอามาเอามาจับแขนซ้ายด้านหน้าก่อน เอาแขนซ้ายเข้าไป เออ พอดีเดี๋ยวมันสับขาดปั๊บเดี๋ยวแขนมันจะไปกระเด็นโดนด้านหน้าเขาไงจับไว้โอเค รอบนี้เอาจริงนะรอบนี้เอาจริงนะเตรียมตัวครับ หนึ่ง อาฟงครับ มือมือเป็นไรไหม เออแล้วเอาค้างไว้ทำไมก็โชว์สิครับ ไอ้เราก็ใจหายแวบ